คันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็น สองจุดสี่ E plus เกียร์ออโต้ปี สิบเก้า เลยค่ะ ลูกค้าขาสวยๆ ภายในกลิกๆ แบบนี้เลยนะคะ จะได้จอมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะคะ สามารถปรับ control ได้เลยนะคะ คันนี้มีกล้องถอยมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ได้กล้องมองหลังมาให้เวลาเราถอยนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็ช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ รถใหม่ป้ายแดงขายอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาท แต่วันนี้ลูกค้าขาจะประหยัดงบในกระเป๋าไปมากถึง สองแสน บาทกันเลยทีเดียว กับราคาที่เรานำมาทุบโปรโมชั่นราคาขายวันนี้เหลือเพียง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรามาจัดราคาโปรดีๆเด็ดๆ ทุบราคาขายกันอีกแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Gear Auto ปี สองพันสิบเก้า ได้สีดำสวยๆ และที่สำคัญรุ่นนี้ราคาดีมากนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าขานะคะ เป็นโฉมหน้าหล่อเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าก็หล่อที่สำคัญคันนี้นะคะ ครบองค์ประกอบเลยโดยรวมนะคะ สวยๆ เท่ๆ ดุดันแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นตัว E plus แล้วเรียบร้อย ออปชั่นถ้าเป็น E plus เนี่ยบอกได้เลยว่าจัดเต็มมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้าค่ะกระจังหน้ามาพร้อมกับโครเมียมนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีดำ piano black มาให้ค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีแต่คำว่าหล่อครบจบที่นี่ได้เลยมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเราคัดสรรมาอย่างดี เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นรถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงที่สำคัญประวัติดีเช็คได้ทุกคันอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ตัว E plus นะคะ เขาจะได้ไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อยนี่เลยค่ะ ในรุ่นนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ ตกแต่งคิ้วโครเมียมมาให้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะอะไหล่ด้านนอกของเขานะคะ จะเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยทั้งหมดนะคะ อย่างที่บอกกันไปว่าคันนี้ได้รถสวยมือเดียวออกห้างป้ายแดงที่สำคัญ วันนี้นะคะยังไม่พอนะคะ จัดมาให้กับยางนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ได้ยางมาใหม่นะคะ ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะ ใหม่แค่ไหนเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของหน้ายางดอกยางของเขาคันนี้ยังลึกยังเต็มยังสวยน้องอ้อนบอกได้เลยว่ารุ่นนี้คันนี้นะคะ ใช้ไปห้าปียาวๆเนี่ยยังอยู่ได้นะคะ นี่เลย ยังใช้ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ยางอยู่ที่สัปดาห์ที่ สามสิบหกทับยี่สิบสอง นะคะ เป็นยางใหม่นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ยังถือว่าใหม่อยู่นะคะสำหรับรุ่นนี้ล้อแม็กเดิมๆมาให้ค่ะ คุณลูกค้าขานะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปแต่งไปเติมไปเพิ่มอะไรขอบ สิบเจ็ด นิ้ววิ่งยาวๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาต่อกันที่ด้านข้างนะคะ คันนี้เป็นตัว สี่ ประตูอย่างที่บอกเป็น Prerunner นะคะ ได้ตัว สี่ ประตูแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูภายในกันนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับด้านในของเขานะคะ ตัวภายในเนี่ยเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะตัว E Plus ยังคงได้เบาะผ้าอยู่นะคะได้เป็นเบาะผ้าเดินด้วยด้ายสีขาวให้นะคะตัวนี้นะคะไม่ว่าจะไปตกแต่งเพิ่มเติมไปหุ้มเพิ่มเติมลูกค้าสามารถทำได้นะคะหรือว่าชอบแบบเดิมๆแบบนี้อยู่แล้วนะคะดั้งเดิมนะคะ ก็สวยจบครบที่นี่เลยในคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าคันนี้ได้เกียร์ออโต้ไมล์ก็น้อยนะคะที่สำคัญรถมือเดียวปีก็ใหม่ด้วยโอ้โหอะไรจะคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดนี้นะคะคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะคันนี้เป็น สองจุดสี่ E plus เกียร์ออโต้ปี สิบเก้า เลยค่ะลูกค้าขาสวยๆภายในกลิกๆแบบนี้เลยนะคะจะได้จอมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะระบบแอร์เป็นแบบ manual นะคะสามารถปรับ control ได้เลยนะคะในส่วนของอะไหล่ด้านบนนะคะนี่เลยค่ะ เพดานด้านบนก็ยังคงสวยๆกริบๆเนียนๆแบบนี้นะคะไม่ได้มีรอยขูดขีดนะลูกค้าขานะคะ ตัวนี้ในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างนะคะเราดูด้านหน้าไปแล้วเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สำหรับด้านหลังของเขานี่เลยค่ะความสวยความเดิมในส่วนของเบาะหลังมีมาให้อย่างแน่นอนในรุ่นนี้นะคะ ก็เหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับด้านหลังของเขานะคะยังสวยๆอยู่นะคะ ไม่ได้มียุบมีย้วยเลยนะคะสำหรับตัวนี้ถ้ามองหารถกระบะอเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะคะรุ่นนี้ตอบโจทย์มากกับการใช้งานอย่างที่บอกไปนะคะภายในนะคะเป็นระบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะคะไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างเองนะคะกระจกหน้าต่างต่างๆนะคะตัวนี้มาแบบเดิมๆนะคะได้อเนกประสงค์มาให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของด้านในด้านนอกสวยครบจบที่นี่เลยค่ะในส่วนของคันนี้นะคะและที่สำคัญกระจกก็เป็นกระจกเดิมของโตโยต้านะคะรุ่นนี้ค่ะนี่เลยนะคะกระจกเดิมกระจกแท้นะคะของโตโยต้ามาให้และที่สำคัญเพิ่มเติมคือมือจับประตูตรงนี้ค่ะลูกค้าขาดูได้เลยว่าสวยๆกริบๆเป็นโครเมียมมาให้นะคะมีที่ครอบกันริ้วกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรเพิ่มนะคะคันนี้นะคะอย่างที่บอกว่า Prerunner นะคะ ตัว Prerunner ตระกูล Prerunner คือเป็นตัวยกสูงเรียบร้อยแล้วคันนี้ได้ สองจุดสี่ เน้นย้ำเหลือเกินนะคะ สวยเดิมที่สำคัญเพิ่มเติมคือราคาดีค่ะวันนี้ที่จัดมาให้นะคะตัวนี้กันชนท้ายมีมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นโครเมียมนะคะดูได้เลยค่ะสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากสำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น E Plus แน่นอนเขามีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกล้องมองหลังนะคะนี่เลยค่ะตัวนี้มีกล้องเพิ่มเติมมาให้ก็ช่วยได้เยอะในการขับขี่นะคะตัวนี้ก็ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรนะคะส่วนตัว liner ดีกว่านะคะ เพิ่มเติมที่ liner นะคะนี่เลยค่ะ ตัวนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ร่องรอยต้องบอกว่าอย่างนี้รถยนต์มือสองมีบ้างในส่วนของริ้วของรอยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะสำหรับคันนี้โดยรวมๆแล้วสวยจบเลยนะคะ สวยเก๋กับราคานี้บอกได้เลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วลูกค้าขานะคะ ต้องมีที่นี่โปรโมชั่นนี้และคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้น คลิปอื่นไม่ให้นะ ให้แต่คลิปน้องอ้อนนะ <laughs> นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นโตโยต้านะคะ Revo และที่สำคัญได้ตัว E นะคะ จบครบที่นี่และที่สำคัญเลย พลาดไม่ได้ลืมไม่ได้จริงๆสำหรับภายในและเลขไมล์เดี๋ยวตามน้องอ้อนไปดูเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยน้อยจริงค่ะลูกค้าขาคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถปีใหม่ไมล์น้อยที่สำคัญรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงโปรโมชั่นวันนี้ไม่ต้องซื้อในราคา เจ็ดแสน บอกได้เลยว่าทอนเยอะมากๆสำหรับวันนี้นะคะ อดใจรอนิดเดียวบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นที่น้องอ้อนนำมาฝากนั้นดีเด็ดคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เขาจะมีจอมาให้แล้วเรียบร้อย อย่างที่บอกว่ามีกล้องถอยให้นะคะ คันนี้มีกล้องถอยมาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ได้กล้องมองหลังมาให้เวลาเราถอยนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็ช่วยได้เยอะเลยในส่วนของการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ ก็ สำหรับตัวเนี้ยนะคะออปชันเขาจัดเต็มอยู่แล้วแหละ ได้เกียร์ออโต้ E Plus ที่สำคัญนะคะ คันนี้เขาจะมีโหมดให้นะคะสองโหมดนะคะ Eco Mode Power Mode เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ในส่วนของการใช้งานการขับขี่รุ่นนี้ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงน้องอ้อนบอกได้เลยมะลูกค้าจะต้องได้จ่ายนะคะแปดแสนกว่าบาทนะคะ แต่วันนี้ลูกค้าขาไม่ต้องจ่ายในราคา แปดแสน กว่าบาท เดี๋ยวราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่ก่อนจะไปดูราคาน้องอ้อนขอพาไปดูห้องเครื่องก่อน คันนี้สวยเดิมสวยกริบห้องเครื่องเนียนกิ๊บแน่นอนเดี๋ยวตามกันไปชมกันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะนะคะ บอกได้เลยว่าห้องเครื่องสวยๆเนียนๆกริบๆมาให้นะคะ Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus นะคะ กับเครื่อง สองจุดสี่ วันนี้นะคะ เป็นเครื่องสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มข้างคานหน้าน็อตนะคะ ฝากระโปรงซูมได้เลยค่ะว่าสวยๆเดิมๆจริงๆนะคะสำหรับเม็ดอาร์คเองนะคะ ก็สวยๆเดิมๆกริบๆไม่ได้มีแกะไม่มีรอยแงะเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ มาพร้อมกับสมรรถนะการขับขี่ที่บ้องอ้อนบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับการใช้งานนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าคันนี้นะคะ ตอบโจทย์กับการใช้งานของคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ รุ่นนี้เองนะคะ ใครที่มองหาอยู่หรือว่าชอบอยู่แล้วมองหารถใช้งานนะคะ ที่เป็นรถกระบะอเนกประสงค์นะคะ ได้เกียร์ออโต้ ได้ สี่ ประตูตัวยกสูงนะคะ เป็นขับสองนะคะ มองหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนดูได้เลยค่ะ ความสวยความเดิมแก้มข้างคันหน้านะคะ มาเลยค่ะ มาดูคันจริงนะคะ หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงไปนะคะ สามารถออกง่ายนะคะ ทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มีบริการนะคะ จัดส่งทั่วประเทศไทยนะคะ เพียงแค่ยกหูโทรมาหาน้องอ้อนเท่านั้นเองนะคะ สนใจเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกปัญหานะคะเป็นไปได้แน่นอนนะคะ วันนี้สวยครบจบที่นี่แล้วนะคะ มงคลคาร์เซ็นเตอร์เดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ และราคาของเราวันนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ รุ่นนี้เองเนี่ย Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้นะคะ รถใหม่ป้ายแดงขายอยู่ที่ แปดแสน กว่าบาท แต่วันนี้ลูกค้าขาจะประหยัดงบในกระเป๋าไปมากถึง สองแสน บาทกันเลยทีเดียว กับราคาที่เรานำมาทุบโปรโมชั่นราคาขายวันนี้ เหลือเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จองจบรับรถได้ทันทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น โทรหาน้องอ้อนยกหูโทรมาเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าสามแปดเจ็ด ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์จองจบทุกปัญหามีทางออกให้ลูกค้าเสมอนะคะ สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับน้องอ้อนได้เลยนะคะ วันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะ กับโปรโมชั่นดีๆ และราคาเด็ดๆ แบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดในส่วนของโปรโมชั่นและราคาดีๆ จากเรามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ